ใจส่งพระสัตว์จะต้องแบบ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่กำลังชมช่องช่อชลัดฟาร์มนะครับมื้อนี้ช่อชลัดฟาร์มนะครับไปอยู่คอกงัวงามนะครับอยู่จังหวัดยโสธรนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่ง งัวบราห์มันนะครับมีทั้ง ลูกผสมและเลือดร้อยแล้วก็งัวเอฟนะครับเดี๋ยวก่อนที่ชมคลิปนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องช่อชลัดให้นำแหน่เด้อครับเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งงัวงามนะครับ งัวงามยโสธรนะครับเดี๋ยวสิไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวนะครับ
ครับผม เกียงศักดิ์ พอเพกนะครับ
ครับนี่นะครับคนดังที่ เลี้ยงงัวนะครับหลายคนอาจจะรู้จักนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวฟาร์มเฮาอยู่ไสนะครับนี่
อยู่บ้านกุระวีตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ
เอานะครับ อยู่นี่มีงัวจักตัวครับนี่
ตอนนี้มี3ตัวครับ
มี3ตัวเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวแรกกันเลยนะครับนี่
ครับผม
เอานะครับอันนี้เป็นงัวหยังครับนี่
ตัวนี้เป็นเลือดร้อยนะครับ
เป็นบรามันเลือดร้อยเนาะครับเนาะ
ครับผมบรามันเลือดร้อย
นะครับ
พ่อวินเชสเตอร์แมกนัม
เป็นลูก
999
วินเชสเตอร์แมกนัมเนาะครับเนาะเป็นพอพันธุ์
ครับผม รับโลกอยู่ครับ
ได้รับโลกนะครับนี่นะครับเบอร์ต้นๆของโลกเนาะครับเนาะนี่นะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของไผ่ครับนี่
แม่สาย แบรนด์ของต่อสิงโตนะครับ
อ๋อครับนะครับไปได้มาน้ำเพิ่นแม่นบ่ครับนี่
ครับผมแบ่งปันพันธุกรรมดีๆมาให้เลี้ยง
จับ ครับ จับยานมมาจากเดือนครับนี่
จับยานมมาตอน6 เดือนครึ่งครับ
อ๋อครับอ๋อนะครับ
ตอนนี้ก็7 เดือนไปถึง8 เดือน
อ๋อ7-8 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์999นะครับโอ้ดูแข้งดูขาใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ smooth ดีครับตัวนี้ นะครับดูแข้งดูขาใหญ่คอขาดีแต่งเล็บแล้วแม่นบ่ครับนี่
ครับผม
แต่งเล็บแล้วนะครับโอ้อ่อนซ้อนงามนะครับเป็นลูกวินเชสเตอร์แมกนัมนะครับ999เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้มึงกล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับนี่ เนื้อหนังมังสาดีๆนะครับ ดูแข้งดูขาใหญ่นะครับตัวนี้เปิดราคาบ่ครับนี่
ก็ เปิดทุกตัวครับถ้าราคาตรงกัน
เอาถ้าราคาตรงกันเนาะครับเนาะเอา
กับว่าท่านตัวร้อยๆเนี่ยว่าท่านบอกราคานะครับ
บ่ท่านบอกราคาเอา
มาชมตัวจริงมาคุยหน้าคอก
มาคุยหน้าคอกเนาะครับเลือดลอยนี่แต่ว่ามีเบอร์ติดต่อป่ะครับนี่
มีครับ
เอาเบอร์ติดต่อ
087
087นะครับ
448
448
7140ครับ
7140นะครับเอาท่านใดมักตัวนี้นะครับเลือดลอยนะครับก็โทรมาติดต่อเพิ่นนะครับนี่เดี๋ยวเอาตัวต่อไปกันเลยครับนี่
ครับผม
ครับนะครับโอ้นี่แต่ที่เด็ดนะครับ
ตัว F1 ครับ
อันนี้เป็นงัว F1 เนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็น F1 นะครับ
เป็นลูก CY 096ครับ
เป็นลูกของ CY 096นะครับเดี๋ยวสิไปเบิ้งเบอร์หูนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ เป็นลูกของ CY 096เนาะครับเนาะตัวนี้อายุจักเดือนครับนี่
11 เดือนเต็มครับ
ตัวนี้11 เดือนเต็มนะครับ ดูแข้งดูขาใหญ่สีแดงเม็ดมะขามเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เหลี่ยมตัวดีเนื้อหนังมังสาจังสี่นะครับหายากนะครับซุมือนี้ นะครับตัวนี้ เป็นแบรนด์ของ ฟาร์มไหนครับ
ของ KF K J2 แลนบามันครับ
J2 เนาะครับเนาะอ๋อ
ของเสียปัญญาแสงหมอครับ
ครับ ครับนะครับเบิ่ง กล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับ
เบอร์ 09นะครับตัวนี้เบอร์09
เบิ่งแข้ง ครับเบอร์นี้เบอร์09เนาะครับเนาะเป็น
ครับผม
F1 นะครับเนี่ยเป็นลูก CY 096ตัวนี้เปิดราคาบ่ครับนี่
เปิดครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เปิดหลายปานไหนครับนี่
147,000 บาทครับ
147,000 บาทนะครับราคานี้ต่อรองได้บ่ครับนี่
ครับผม ได้ตลอดครับได้ตลอด
อ๋อได้ตลอดนะครับ
ครับผม
ท่านใดสนใจแล้วก็โทรมาได้24 ชั่วโมงนะครับเนาะ
ครับผมคันให้เบิร์ดก็เอาเบิร์ดครับ
อ๋อนะ มา <laughs> เอาวันนะครับ
ครับผม
นะครับ นะครับเป็นลูก CY 096 F1 นะครับอายุจักเดือนก่อนครับ
11 เดือนเต็มครับ
11 เดือนเต็มนะครับนี่กำลังสีส้นขวบนะครับนี่ โอ้มันซ่อนนะครับมีแต่ตัวงามนะครับ ราคาเพิ่นว่าต่อรองได้ทุกตัวนะครับนี่นะครับเรียนเชิญชมตัวจริงก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปชมอีกตัวต่อไปนะครับตัวที่เด็ดนะครับตัวสุดท้ายนะครับนี่ นะครับโอ้ตัวนี้ที่เด็ดเลยนะครับนี่ โอ้
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของไผครับนี่
CY 096ครับ
ตัวนี้ลูก CY 096อีกแล้วนะครับโอ้อ่อนซ่อนนะครับนี่
คนที่หาเป็นแม่บอก
เนี่ยนะครับ
น่าสนใจครับเพราะว่าวัวเป็นสัตว์แล้ววันที่5นะครับ
แมน อ๋อเป็นสัตว์แล้ววันที่
ครับผม
5อายุจักเดือนครับนี่
อายุ21 เดือนครับ
21 เดือนเนาะครับเนาะเป็นสัตว์แล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
คือพร้อมผสมนะครับเนาะแม่นี่อ๋อนะครับ
ครับผมครับผมพร้อมผสมใครมีน้ำเชื่อเตรียมไว้เลยครับมาพอพัน
อ๋อสันมักแม่บอกแบบนี้งามๆจังสี่เนาะครับเนาะ
ความสูง150 บวก
ความสูง150บวกเนาะครับเนาะแม่นี่โอ้สูงใหญ่ดีดู
แผ่นหลังนอนได้นะครับ
ครับ เพชรหลังตรงดีนะครับเบิ้งเลี่ยมตัวนะครับ
กระทู้ขาดีมาก
นะครับ ผลหางจับสูงนะครับนี่แข้งขาคอขาดีแต่งเล็บแล้วมันบ่ครับนี่
แจ้งเรียบร้อยครับ
แต่งเล็บ สดๆร้อนๆเนาะครับเนาะนี่เบิ้งแข้งขาคอขานะครับนี่
ครับผม ครับผม
นะครับ ขายืนเหยียดดีนะครับนี่
พร้อมไปต่อยอดได้ทุกตัวครับ
กล้ามเนื้อ อ๋อครับ นะครับท่านใดนะครับหาแม่บอกใหญ่ๆเฟียมใหญ่ๆจังสี่เนาะครับเนาะ นะครับเลี่ยมตัวแบบนี้นะครับเบิ้งกล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับนี่เป็นลูกของ CY 096นะครับนี่ โอ้หอนซ่อนเลยครับนี่ นะครับโอ้สูงใหญ่ดีครับแม่นี่ดูแข้งดูขาใหญ่นะครับตัวนี้เปิดราคาหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้21,000ครับ
21 หมื่นคือ201,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับโอ้ราคานี่เนี่ยนะครับได้ง่วงงามๆนะครับ ราคากับบ่เพียงนะครับนี่ บึงสมราคาดีนะครับบึง เนื้อหนังมังสาแล้วก็เลี่ยมตัวนะครับ เพิ่นก็แต่งเล็บให้แล้วนะครับก็คือสาวพร้อมผสมนะครับอายุ21 เดือนนะครับความสูง150บวกเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
หางยาวๆงามๆจังสี่นะครับเลี่ยมตัวดีๆนะครับเน้นชมตัวจริงนะครับแต่ละตัวนะครับหรือว่าอยาก ติดต่อเพิ่นทาง Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะสอบถามเพิ่นนะครับ Facebook ชื่อหยังครับผม
เลี้ยงสักเผาเพลงครับ
เอานะครับท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อนะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็ทักมาหาเพิ่นก็ได้เพิ่นส่งรูปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผมเน้นชมตัวจริงแล้วครับเพราะว่า
นะครับ เน้นชมตัวจริง
วัวแต่ละตัวเนี่ยมันเงินหลายอยากให้คุ้มกันครับ
ครับ
ค่าเงินของท่านนะครับที่ให้ไป
ครับครับ อ๋อครับนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อนะครับได้นะครับ ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับนี่ครับคอกงัวงามนะครับแห่งเมืองยโสธรนะครับอีกคอกหนึ่งนะครับมีแต่งัวตัวงามๆนะครับ โอ้อ่อนซ่อนแต่ละตัวนะครับมีงามทีเด็ดทั้งนั้นนะครับ มาเบิ่งฟังนี่นะครับงัวไล่ตั้งแต่อันนี้ตัวแรกเลือดร้อย ตัวที่2 F1 แล้วก็ตัวพุ่นท่านจด F นะครับเป็นงัวลูกผสมธรรมดาอยู่นะครับนี่ นะครับมีแต่งัวงามๆตัวงามเนื้อหนังมังสาดีๆนะครับเบิ่ง เลือดร้อยตัวนี้นะครับเป็นลูกของวินเชสเตอร์แมกนัมนะครับ นะครับแต่ได้สนใจนะครับก็โทรมาติดต่อ เพิ่นได้นะครับเพิ่นว่าเน้นชมตัวจริงเนาะครับงัวแต่ละตัวนะครับ มันเป็นเงินหลายนะครับ เงินหลายแล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตัวจริงเท่านั้นนะครับ
ถ่าย YouTube
เพื่อ
ช่องใช้หลักคิดมาถ่าย YouTube
ที่ว่าโอ้ในกล่องก็เป็นแบบนี้ตัวจริงก็เป็นจังซี่นะครับเอานะครับ นะครับ
ครับผมครับผม
เอาครับ
แล้วเหรอครับแล้ว
ก็อย่าลืมนะครับกับบ้านเพิ่นนะครับอยู่บ้านกุลวีนะครับตำบลสิงห์นะครับอำเภอ เมืองยโสธรนะครับนี่
วัวมี3ตัวครับ
นะครับ นี่นะครับมีแต่ที่เด็ดทั้งนั้นเลยมีแต่ตัวงามๆเนื้อหนังมังสาย่นๆนะครับนี่
นำเขาไหม เขา ครับตัวที่ผมลงไป
นะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่ง ตัวสุดท้ายกันนะ
หาเสียนั่นที่ว่า 20เดือน
ครับ
ก็ผสม อยู่ในคอมเมนต์ที่เสียถามหา
เอาครับก็มื้อนี้นะครับช่องช่อฉลาดฟาร์มนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เขารับชมช่องช่อฉลาดฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็พามาชมงัวงามนะครับแห่งเมืองยโสธรนะครับ
ผมต้องรับตัวเนาะ ยังครับยัง
ก็อย่าลืมนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่งเอามา
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่อฉลาดนำแน่นะครับเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ร่างกายมันไง สีไว้
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมมี